เมื่อเวลาผ่านผันวันล่วงผ่าน ต้นชงโคผลิดอกบานสวยสดสี เมื่อถึงคราวดอกหล่นหม่นฤดี เป็นเช่นนี้เวียนไปในทุกครา เมื่อดอกเด่นประดับต้นคนชื่นชม ยามต้องลมพัดโรยร่วงก็ห่วงหา ไม่มีใครจะฉุดรั้งยั้งเวลา ปล่อยดอกงามตามลมพาพัดลอยไป ชวนให้คิดถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ ใครจะรู้ว่านิรันดร์นานเพียงไหน เพราะมีพบและมีพรากจากกันไกล รู้แน่ในใจย้ำเตือนเป็นธรรมดา แต่เมื่อเห็นสายใยรักถักทอไว้ ก็เข้าใจความเป็นจริงยิ่งคุณค่า วันคืนที่เคยผูกพันด้วยกันมา ยังรักแน่นไม่ร้างราไม่ลืมเลือน หมั่นดูแลคอยถนอมออมรักนี้ เพราะไม่มีรักใดเทียบมาเปรียบเหมือน ไม่ว่านานสักกี่ปีหรือกี่เดือน รักไม่เคลื่อนแต่หนักแน่นเนานิรันดร์ ขอพระคุณพระคริสต์เจ้าเฝ้ารักษา เสริมกำลังแก่ชีวามิแปรผัน สำราญกายไม่ส่างสุขในทุกวัน เกษียณพลันเกิดเกษมเปรมใจเอ่ย
คุณครูอารีวรรณ นพสุวรรณชัย หรือครูเล็ก ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนศึกษานารี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาศาสตร์ ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2528 ในตำแหน่งครูสอนภาษาอังกฤษ แผนกมัธยมศึกษา ในปีพ.ศ. 2528 ถึง 2548 ท่านปฏิบัติหน้าที่ครูสอนภาษาอังกฤษแผนกมัธยมศึกษา ในปีพ.ศ. 2549 ถึง 2552 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายโครงการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอน แผนกมัธยมศึกษา และในปีพ.ศ. 2553 ถึง 2565 ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนภาษาอังกฤษ แผนกมัธยมศึกษา ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 38 ปี นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น ในปี 2546 ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ได้รางวัลครูผู้สอนดีเด่น และได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำปฏิรูปการเรียนรู้ระดับมัธยมศึกษา ในปี พ.ศ. 2548 ได้รับเกียรติบัตรครูที่มีผลงานดีเด่น และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในงานเวทีวิชาการครั้งที่ 2 สพท กทม 1 บูรณาการการศึกษาสู่โลกกว้าง และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการแข่งขันนำเสนอผลงานทางวิชาการ จัดโดยสมาคมผู้สอนภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทย ในปี พ.ศ. 2549 ได้รับโล่รางวัลเหรียญทองแดง จากการคัดสรรผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม จัดโดยคุรุสภา เนื่องในโอกาสวันครู ในปี พ.ศ. 2554 ได้รับคัดเลือกเป็นครูสอนดีเขตบางรัก จัดโดยสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ และคุณภาพเยาวชน ในปี พ.ศ. 2561 ได้รับรางวัล 100 ปี ครูดีศรีเอกชน จัดโดยสมาคมคณะกรรมการประสาน และส่งเสริมการศึกษาเอกชน และในปี พ.ศ. 2565 ได้รับรางวัล ครูดีเด่นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดโดยกลุ่มโรงเรียนที่ 3 สวนหลวง ร.9 คติประจำใจ ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ความประทับใจใน BCC BCC เปรียบเหมือนบ้านหลังที่สอง รู้สึกอบอุ่น มีความสุข และภูมิใจที่ได้เป็นครู BCC ด้านชีวิตครอบครัว ท่านมีบุตรหนึ่งคน ได้แก่นายวุฒิ นพสุวรรณชัย BCC รุ่น 151 ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อน ท่องเที่ยว และดูแลหลาน คุณครูมนวิภา เสนีวงศ์ ณ อยุธยา หรือครูนก ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินีบน RB 51 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิชาศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการสอนภาษาอังกฤษในฐานะภาษาต่างประเทศ ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2530 ในตำแหน่งครูหมวดภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อมาในปีพ.ศ. 2531 ถึง 2552 เป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ และครูประจำชั้นประถมศึกษาตอนปลาย นอกจากนี้ท่านยังปฏิบัติหน้าที่ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 4 5 6 หัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หัวหน้าระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และในปีพ.ศ. 2553 ถึง 2558 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายหลักสูตรการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนประถมศึกษา English Immersion Program หรือ EIP ในปีพ.ศ. 2559 ถึง 2560 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายโครงการพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษ Intensive English Program หรือ IEP ในปีพ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายหลักสูตรการใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนประถมศึกษา English Immersion Program หรือ EIP ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 36 ปี นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 5 ในปีพ.ศ. 2564 ได้รับคัดเลือกเป็นครูต้นแบบปฏิรูปการเรียนรู้ ในปีพ.ศ. 2555 ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล 100,000 ครูดี และในปีพ.ศ. 2561 ได้รับการคัดเลือกรับรางวัล 100 ปี ครูดีศรีเอกชน ระดับทอง คติประจำใจ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด คิดบวกอยู่เสมอ ความประทับใจใน BCC ตลอดระยะเวลา 36 ปี BCC เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ก่อให้เกิดความประทับใจในความรัก ความผูกพันกับเพื่อนร่วมงาน และลูกศิษย์ทุกรุ่น ขอขอบพระคุณผู้บริหารโรงเรียนทุกท่าน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ที่ได้มอบโอกาสให้ได้ทำงานในสถาบันที่ก่อตั้งขึ้น จากพระคุณและความรักของพระเจ้าแห่งนี้ ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับอาจารย์ทรงชัย เสนีวงศ์ ณ อยุธยา ไม่มีบุตร ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อน ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข และทำประโยชน์ให้กับสังคม คุณครูแย้มลาวัลย์ประเสริฐ หรือครูหน่อย ท่านเป็นชาวนครพนม จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสุนทรวิจิตรบำรุงวิทยา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปิยมหาราชาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งครูห้องสมุด ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้างานห้องสมุด 3 วาระ ได้แก่ปีการศึกษา 2539 ถึง 2542 ปีการศึกษา 2551 ถึง 2554 ปีการศึกษา 2560 ถึง 2563 นอกจากนั้นยังเป็นกรรมการชมรมห้องสมุดโรงเรียนเอกชน และเหรัญญิกชมรมห้องสมุดโรงเรียน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2550 ถึง 2560 และออกค่ายอาสาพัฒนาห้องสมุด ร่วมกับสโมสรอินเตอแรคตั้งแต่ปีการศึกษา 2551 จนถึงปีปัจจุบัน ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 33 ปี คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และพอใจในสิ่งที่มี ความประทับใจใน BCC ประทับใจคณะผู้บริหารตั้งแต่อดีตและปัจจุบันที่ให้ความเป็นกันเอง เปิดโอกาสให้ศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ตลอดอายุงาน 33 ปีที่ได้ทำงานในรั้วม่วงทอง ชอบการทำงานเป็นทีม และมีความผูกพันกับเพื่อนร่วมงาน เหมือนคนในครอบครัว ช่วยเหลือ แนะนำทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว รักในความเป็นสุภาพบุรุษของนักเรียน BCC ชีวิตหลังเกษียณ ขอพักผ่อน ดูแลคุณพ่อ ปลูกผัก และท่องเที่ยวตามโอกาสและเวลาคุณครูสมบูรณ์โพบาทะ หรือครูไผ่ ท่านเป็นชาวราชบุรี จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดบ้านสิงห์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สาขาการศึกษาบัณฑิต และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต พละศึกษา ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ในตำแหน่งครูหมวดพลานามัย ระดับมัธยมศึกษา ต่อมาในปีพ.ศ. 2538 ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ครูหมวดพลานามัย ระดับมัธยมศึกษา และเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน ในปีพ.ศ. 2558 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานลูกเสือระดับประถมศึกษา และในปัจจุบันท่านเป็นครูประจำชั้นนักเรียน ป. 5/6 ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 30 ปี นอกจากนี้ท่านยังปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ อาทิเช่น โค้ชนักกีฬาว่ายน้ำ เคยไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่น จัดค่ายลูกเสือระดับชั้นป. 4 ถึงป. 6 และสอนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา คติประจำใจ มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความประทับใจใน BCC อยู่ใน BCC รู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน สอนนักเรียนเหมือนสอนลูก พบหน้าเพื่อนครูก็เหมือนญาติพี่น้อง พบผู้บริหารก็เหมือนพบญาติผู้ใหญ่ที่คอยให้คำแนะนำ ส่งเสริมให้เรามีความรู้ เติมเต็มตลอดมา สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมมีความสุขและประทับใจตลอดมา ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับคุณอุบลโพบาทะ มีบุตรธิดา2 คน คือนางสาวบุญสิตาโพบาทะ และนายปณธรโพบาทะ ชีวิตหลังเกษียณ ช่วงแรกก็ออกท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่ยังไม่เคยไป จากนั้นก็จะสมัครเป็นจิตอาสาในชุมชนที่ตัวเองอาศัยอยู่ ให้เกิดประโยชน์ต่อไป คุณครูอัญชลีโชติพนาพันธ์ หรือครูเล็ก ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดโพนิมิตร ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาศาสตร์ ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ในตำแหน่งครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 หลังจากนั้น 2 ปี ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ห้องป 2/2 พร้อมกับสอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 หลังจากนั้นประมาณ 10 ปี ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้องป 1/7 รุ่น 172 ซึ่งถือเป็นนักเรียนรุ่นแรกที่เริ่มเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 23 ปี นอกจากนี้ ท่านยังมีส่วนร่วมในกิจกรรมหรือโครงการต่างๆของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ อาทิเช่น ค่ายบูรณาการ โครงการพัฒนาศักยภาพทางภาษา รวมถึงให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา เช่นการดูแลการแสดงของนักเรียนในงานครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียน งานเดินเพื่อสุขภาพ งานมหกรรมวิชาการ BCC Scholar Market เป็นต้น คติประจำใจ ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต เราจะมีความสุข ความประทับใจใน BCC BCC เป็นบ้านหลังที่สองที่ทำให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นโรงเรียนที่มีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนที่อื่น มีเกียรติภูมิที่ดีงามมานาน เป็นสังคมกัลยาณมิตรที่ช่วยพัฒนาตนเองได้เสมอ อยากขอบคุณโรงเรียนที่ให้โอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และให้โอกาสไปดูงานที่ต่างประเทศ ทำให้มีมุมมองชีวิตที่เปิดกว้างมากขึ้น ชีวิตหลังเกษียณ เดินทางท่องเที่ยวไปทั้งในและต่างประเทศ และทำงานจิตอาสาช่วยสังคมตามอัธยาศัย คุณครูสุรี สกุลศรีสุปรี หรือครูจู ท่านเป็นชาวกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวุฒิศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาวิชาบริหารธุรกิจการตลาด และประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยธนบุรี ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2547 ในตำแหน่งครูผู้ดูแลรับผิดชอบงานร้านจำหน่ายเครื่องดื่ม และปฏิบัติหน้าที่นี้เรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ. 2563 พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่กรรมการร้านค้าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 ถึง 2565 และปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานจำหน่ายหนังสือเมื่อปีพ.ศ. 2564 จนถึงปัจจุบัน ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 19 ปี คติประจำใจ ทำงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ เต็มใจ เต็มศักยภาพ อย่างมีความสุข ความประทับใจใน BCC BCC เป็นบ้านหลังที่สองของข้าพเจ้า เป็นบ้านที่มีความรักและความอบอุ่น ที่ข้าพเจ้าได้รับจากผู้บริหารและเพื่อนครู ซึ่งเป็นความรักและความผูกพันที่ข้าพเจ้าได้สัมผัสตลอด 19 ปี ที่อยู่ในรั้วม่วงทอง ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับคุณซือจงแซ่อึ้ง เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดา3คน คือนางสาวสิริพร สกุลศรีสุปรี นายศักดิ์ชัย สกุลศรีสุปรี และนายซีโยน สกุลศรีสุปรี ชีวิตหลังเกษียณ อยู่กับลูกๆ และดูแลคุณแม่ คุณครูอรพิน ปั้นสวย หรือครูด้า ท่านเป็นชาวเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนตรีมิตรวิทยา ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ สาขาวิชาปรัชญาศาสนา และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ สาขาวิชาศาสนศาสตร์ อภิบาลศิลป์ ท่านบรรจุเป็นครูเมื่อปีพุทธศักราช 2537 ในตำแหน่งครูผู้ประสานงานฝ่ายศาสนกิจ โรงเรียนปรินซ์รอยส์วิทยาลัย และในปีพ.ศ. 2549 บรรจุเป็นครูฝ่ายศาสนกิจ สอนวิชากิจกรรมเสริมจริยธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอนกลุ่มอภิบาลระดับชั้นมัธยมศึกษา และรับผิดชอบโครงการทรัพย์บนดินถิ่นม่วงทอง ที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ท่านปฏิบัติหน้าที่ในรั้ว BCC เป็นระยะเวลา 17 ปี คติประจำใจ ปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนที่ต้องการให้เขาปฏิบัติต่อเรา ความประทับใจใน BCC การใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความรัก ช่วยเหลือกันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน ด้านชีวิตครอบครัว ท่านสมรสกับศาสนาจารย์ดร.ประสาทพงษ์ปั้นสวย มีบุตรธิดา2คน คือนายพันธกรปั้นสวย และนางสาวดวงดาราปั้นสวย ชีวิตหลังเกษียณ พักผ่อนและรับใช้พระเจ้าในการสอนตามคริสตจักรต่างๆ